สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับกลยุทธ์ในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเราเคยได้ยินในภาพยนตร์จีนในซีรีส์ในหนังจีนรวมถึงในเรื่องราว36กลยุทธ์จะมีอยู่1กลยุทธ์ที่เราเรียกกันว่ากลยุทธ์ล่อเสือออกจากถ้ำไอ้กลยุทธ์นี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่15ใน36กลยุทธ์แห่งจีนโบราณในยุคสามก๊กก็มีการช่วงใช้อยู่หลายต่อหลายครั้งแต่ไอ้คำว่าล่อเสือออกจากถ้ำนั้นแปลว่าอะไรกันแน่ เสือคือสิ่งที่มีอำนาจในป่าใหญ่เวลาเราเปรียบเทียบเสือก็จะเปรียบเทียบกับผู้คนที่มีอำนาจผู้คนที่มีอิทธิพลแต่อย่างไรก็ตามเสือจะมีอิทธิพลได้เป็นที่สุดก็คืออยู่ในถ้ำของตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครเข้าไปอยู่ในถ้ำที่มีเสืออยู่ลำบากจริงๆครับดังนั้นถ้าเราอยากที่จะจัดการเสือตัวนั้นเราก็ต้องล่อเสือให้ออกจากถ้ำมาก่อนเพราะถ้ำนี่คือเขตอิทธิพลของเสือเมื่อเสือออกจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วไซก็ใช้หลุมดักเสือหรือล่อให้เสือนั้นมาตกหลุมพรางเสือก็จะหมดฤทธิ์แล้วการปราบเสือก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายดังนั้นกลยุทธ์ล่อเสือออกจากถ้ำนั้นเป็นการเปรียบเปรยว่าเราไม่ควรเข้าไปปะทะตรงๆในเขตอิทธิพลของคู่แข่งหรือว่าศัตรูถ้าเปรียบเทียบในเรื่องงานก็คือเราไม่ควรเข้าไปเล่นในเกมหรือกติกาที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามนั้นมีความชำนาญแต่เราควรจะใช้วิธีการเปลี่ยนแปลงบริบทเปลี่ยนแปลงกติกาอย่างถูกต้องดังนั้นการล่อเสือออกจากถ้ำนั้นถามว่าเสือดีๆที่ไหนแล้วเขาจะออกจากถ้ำง่ายๆก็ต้องมีสิ่งจูงใจในการล่อเสือออกจากถ้ำสิ่งจูงใจนั้นอาจเป็นได้หลายอย่างแต่ที่สำคัญก็คือการชักจูงเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาหรือว่าอารมณ์ของผู้ที่เราเปรียบเปรยว่าเป็นเสือถือว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ทางจิตวิทยาให้เสือนั้นออกจากถ้ำโดยสมัครใจผ่านทางการล่อลวงด้วยความโลภความโกรธความหลงผิดความเข้าใจผิดความกดดันความย่ามใจและการทำให้เกิดการปั่นป่วนเรียกว่าเป็นการปั่นหัวให้เกิดสติหลุดเมื่อสามารถทำเช่นนั้นได้แล้วไซการล่อออกมาให้อยู่ในเกมใหม่ก็คงจะง่ายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าขาดสติเพราะฉะนั้นหนึ่งในปัจจัยของการล่อเสือออกจากถ้ำก็คือการปั่นหัวการให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเกิดการตั้งหลักไม่ได้ในทางอารมณ์แต่ต้องบอกก่อนว่าการช่วงใช้นั้นก็ขอให้ใช้ในทางที่ถูกต้องตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยโดยแผนล่อเสือออกจากถ้ำในยุคสมัยสามก๊กมีมหาอุปราชผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากชื่อว่ามหาอุปราชตั๋งโต๊ะมหาอุปราชตั๋งโต๊ะนั้นมีลูกบุญธรรมที่ชื่อว่าลิโป้มีความสามารถมากในการต่อสู้ลิโป้นั้นถือได้ว่าเป็นขุนพลข้างกายเป็นองครักษ์ข้างกายราชวงศ์ฮั่นนั้นจะต้องเสื่อมถอยด้วยอิทธิพลของตั๋งโต๊ะที่มีต่อจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้จักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นั้นถือได้ว่าเป็นจักรพรรดิที่อยู่ในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิฮั่นเลนเต้ผู้สวรรคตไปเป็นที่เรียบร้อยจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้นั้นจะต้องเป็นหุ่นเชิดให้กับมหาอุปราชตั๋งโต๊ะแต่ก็มีข้าราชบริพารจำนวนมากพอสมควรที่มีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นไม่อยากที่จะให้ ตั๋งโต๊ะนั้นเรืองอำนาจและกดขี่ข่มเหงจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้จึงทำการรวมกันวางแผนแต่จนแล้วจนรอดแผนการต่างๆนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าแต่ก็มีอัครมหาเสนาบดีผู้หนึ่งที่ชื่อว่าอ้องอุ่นก็ได้ใช้วางแผนโดยเอานางรำในบ้านของตัวเองที่ชื่อว่านางเตียวเซียนผู้ที่มีความงามจนพระจันทร์จะต้องอายนางเตียวเซียนนั้นสวยจริงๆถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน4สุดยอดหญิงงามของจีนเลยทีเดียวนะคนอื่นก็มีอย่างเช่นไซซีหวังเจ้าจวินอะไรต่างๆเดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาเล่าให้ฟังแต่ทีนี้นางเตียวเซียนก็ใช้ความสวยของตัวเองนั้นผ่านทางแผนของอ้องอุ่นอัครมหาเสนาบดีในการจัดการให้ตั๋งโต๊ะและลิโป้ผู้ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงลูกบุญธรรมเนี่ยเกิดการแตกคอซึ่งกันและกันแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะแตกคอลิโป้ก็ไม่สามารถจัดการตั๋งโต๊ะได้เนื่องจากตั๋งโต๊ะนั้นไปสร้างเมืองใหม่อยู่เมืองหนึ่งที่อยู่ห่างจากพระนครเตียงอันอยู่ไกลพอสมควรประมาณสัก60ลี้เมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่มีการป้องกันที่แน่นหนาและผมเชื่อว่าตั๋งโต๊ะเองก็มีความหวาดระแวงเหมือนกันว่าจะมีใครมารอบสังหารตั๋งโต๊ะจึงไม่ออกจากถ้ำก็คือเมืองเมืองนั้นนี่แหละนะไม่ออกเลยมีทหารคุ้มกันนะฮะมีแมนชั่นนะอาคารที่อยู่อาศัยเรียกว่า entertainment อย่างสุดยอดเลยทีเดียวที่นี่จะทำอย่างไรที่จะทำให้ตั๋งโตนั้นออกจากถ้ำหรือเขตอิทธิพลตรงนั้นเข้ามาสู่พระนครเตียงอันได้ก็เลยวางแผนกันโดยอ้องอุ่นลิซกและลิโป้ทำการบอกกับตั๋งโตว่านะให้ลิซกเนี่ยไปบอกตั๋งโตว่าจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้เนี่ยไม่อยากที่จะครองราชย์อีกต่อไปนะจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้อยู่ที่เมืองเตียงอันอยากจะให้มหาอุปราชตั๋งโตเนี่ยมารับตำแหน่งเป็นจักรพรรดิแทนจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้ซึ่งจะลงจากตำแหน่งให้ตั๋งโตนั้นเกิดอาการโลภดีใจอยากจะเป็นจักรพรรดิใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าอยากจะเป็นจักรพรรดิมาคราวนี้จักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้จะสละสมบัติให้เองแล้วตั๋งโตจะพลาดได้อย่างไรไอ้ความโลภเนี่ยทำให้ลืมไปว่าจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นแผนลวงก็เป็นได้ลิโป้ลิซกและอ้องอุ่นนั้นเตรียมที่จะทำการสังหารจัดเตรียมมือมีดมือขวานมือไม้มืออะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะที่อยู่ในพระนครเตียงอันจัดประรำพิธีอย่างสวยงามเตรียมความพร้อมตั๋งโตนั้นก็เดินทางมาจนกระทั่งเข้ามาที่เมืองเตียงอันว่าแล้วตัวเองก็พาทหารมาด้วยในการคุ้มกันพอมาถึงที่หน้าประตูเมืองที่จะเข้าไปในโซนที่จะจัดพิธีนะฮะในการให้ตั๋งโตนั้นขึ้นเป็นจักรพรรดิพวกอ้องอุ่นอะไรต่างๆก็บอกว่าทหารให้ไว้ข้างนอกก่อนเพราะว่ามันเป็นงานสำคัญตั๋งโต๊ะก็ด้วยความโลภโมโทสันนะฮะไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยบอกว่าเอาละจะได้เป็นจักรพรรดิแล้วใครจะมากล้าแล้วก็ใจคอเนี่ยอยากจะเป็นจักรพรรดิท่าเดียวเลยนะโดยที่ลืมไปว่าอาจจะมีการซุ่มนะฮะมือมีดมือขวานอยู่ก็พรวดเข้าไปปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยจุดจบของตั๋งโต๊ะก็เกิดขึ้นนะไม่ได้เป็นจักรพรรดิแล้วก็ถูกสังหารโดยคนมารุมกันแต่สุดท้ายคนที่สังหารตั๋งโต๊ะก็คือลิโป้ผู้ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของตั๋งโต๊ะนั่นเองและนี่ก็คือหนึ่งในตัวอย่างนะครับของแผนล่อเสือออกจากถ้ำอีกเคสหนึ่งก็คือเคสของกวนอูซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเล่าปี่มีความแตกแยกกับโจโฉเล่าปี่นั้นไปลงลายมือชื่อเพื่อตอบสนองต่อราชโองการโลหิตของจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้ในกาลเวลาต่อมาเนี่ยโจโฉได้ขึ้นมาเป็นมหาอุปราชก็ทำการกดขี่ข่มเหงจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้อย่างต่อเนื่องก็ปรากฏว่าตัวของเล่าปี่เองนะครับก็ไป ร่วมมือนะครับกับตังสินซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีความใกล้ชิดกับจักรพรรดิฮั่นเฮียนเต้ร่วมมือกับม้าเท้งแห่งเสเหลียงร่วมมือกับบุคคลอีกจำนวนหนึ่งโจโฉนั้นมีความแค้นใจเป็นยิ่งนักเพราะว่าชุบเลี้ยงเล่าปี่หวังว่าให้เล่าปี่เป็นลูกน้องและมีความซื่อสัตย์มีความภักดีแต่สุดท้ายเล่าปี่นั้นก็ล่อลวงทหารโจโฉนะทำทีว่าจะไปตีอ้วนสุดจัดการอะไรเรียบร้อยก็เข้าไปยึดเมืองชีจิ๋วยึดเมืองชีจิ๋วและยึดเมืองแห่ฝือและเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองบริวารอีกพอสมควรปรากฏว่าโจโฉกรีธาทัพใหญ่มาเข้ามาทำการบุกจัดการกองทัพของเล่าปี่สู้ไม่ได้หนีโซซัดโซเซไปอยู่กับอ้วนเซี่ยวที่เมืองกีจิ๋วแต่อ้วนเซี่ยวนี่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลขุนพลที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นเตียวหุยซึ่งเป็นน้องของเล่าปี่ก็โดนนะฮะทัพของโจโฉนั้นตีจนแตกพ่ายต้องหนีไปอยู่ที่เขาบองเอียงนะไปเป็นโจรป่าโจรภูเขาเลยทีเดียวเหลือเพียงเมืองแห่ฝือซึ่งเป็นเมืองที่เป็น safe house ของภรรยาเล่าปี่2คนก็คือกำฮูหยินแล้วก็บิฮูหยินโดยให้กวนอูนั้นปกปักรักษาคอยดูแลอยู่ที่เมืองแห่ฝือโจโฉนั้นเนี่ยในใจเนี่ยก็รู้ดีว่าถ้าต้องการจะปิด job ก็ต้องทำการจัดการกวนอูแต่โจโฉมีความชื่นชอบกวนอูเพราะเคยเห็นฝีไม้ลายมืออยากจะให้กวนอูนั้นมาเป็นลูกน้องโจโฉก็เลยไม่รู้จะทำอย่างไรร่วมทำการวางแผนกับเทียหยกแล้วก็เตียวเลี้ยวเทียหยกเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาของโจโฉส่วนเตียวเลี้ยวนั่นก็เป็นขุนพลข้างกายของโจโฉเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน5ทหารเสือของโจโฉปรากฏว่าเตียวเลี้ยวเสนอโจโฉว่าตนเองนั้นมีความสนิทชิดเชื้อกับกวนอูมาก่อนเคยคุยกันมาก่อนซี้กันมาก่อนขออาสาท่านโจโฉไปคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้กวนอูมาเป็นพวกพ้องด้วยหากแต่ว่าเทียหยกผู้ซึ่งเป็นที่ปรึกษานั้นก็บอกไปยังเตียวเลี้ยวว่าสถานการณ์เช่นนี้เนี่ยนะกวนอูนั้นเป็นเสือเห็นไหมฮะกวนอูนั้นเป็นเสืออยู่ในเมืองแห่ฝือเรียกว่าอยู่ในถ้ำกองทัพอะไรก็ยังมีความสำคัญแล้วก็มีความสามารถอยู่เชิงเทินก็พอใช้ได้นะกำแพงเมืองก็พอได้คูเมืองก็ใช้ได้ถ้าเตียวเลี้ยวไปคุยอาจจะถูกกวนอูซึ่งจนตรอกนั้นจัดการจนเตียวเลี้ยวต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจก็อาจเป็นได้สุดท้ายเทียหยกก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้กันแล้วกันเดี๋ยวเราใช้ทหารของเล่าปี่ที่จับตัวมาได้ทำเป็นว่าหนีจากทัพโจโฉมาได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยให้ไปเป็นไส้ศึกอยู่ในเมืองแห่ฝือแล้วเทียหยกก็รู้ดีว่ากวนอูนั้นมีโทสะเป็นจริตกล่าวคือกวนอูนั้นเป็นคนที่ยังไงฮะมีอีโก้สูงแล้วก็โกรธอย่างรุนแรงนะพอโกรธเสร็จปุ๊บวิบเลยนะนึกอะไรไม่ออกวิบเลยก็เลยให้ทหารเนี่ยอย่างแฮหัวตุ้นเนี่ยซึ่งเป็นแม่ทัพพาทหารไปตะโกนด่าให้กวนอูนั้นเสียอีโก้ปรากฏกวนอูทนไม่ได้ออกมาทำการสู้รบกับแฮหัวตุ้นก็เข้าแผนของเทียหยกแฮหัวตุ้นแซงทำเป็นแพ้ก็ถอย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 กวนอูก็ตามมาปรากฏโดนกองทัพของซี่หลงกับเขาทูนั้นมาดักประกบสองข้างแล้วกองทัพของแฮหัวตุ้นก็ไปดักนะทำให้กวนอูเข้าเมืองแห่ฝือไม่ได้พี่สะใภ้นะของกวนอูทั้งสองคนก็อยู่ในเมืองแห่ฝือกวนอูจะต้องพาทหารนั้นขึ้นไปอยู่บนเขาเนินดินนะฮะเขาดินปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยแผนของเทียหยกสำเร็จเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำก็คือล่อกวนอูออกจากเมืองแห่ฝือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตียวเลียวก็เข้าทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมบอกว่าจะดูแลพี่สะใภ้เป็นอย่างดีบอกว่าจะ ตามเงื่อนไขของกวนอูทำให้กวนอูนั้นจนแต้มและยอมจำนนต่อโจโฉนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือ2ตัวอย่างในยุคสามก๊กในวรรณกรรมสามก๊กที่สามารถอธิบายกลยุทธ์ล่อเสือจากถ้ำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับดังนั้นครับเสือเมื่ออยู่ในถ้ำอยู่ในโซนของเขาเขตอิทธิพลของเขาเขามีอำนาจเป็นอย่างมากการปะทะตรงๆนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ที่ปราดเปรื่องจะทำกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากท่านอาจารย์ซุนวูไม่ชอบการปะทะเข้าตรงๆหากแต่ว่าใช้น้อยชนะมากใช้อ่อนชนะแข็งนี่คือแผนล่อเสือจากถ้ำจึงนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังชะนี้แหละครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณท่านผู้ชมมากถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วพบกันใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ